กราบสวัสดีครับ มาถึงบ้านแล้วนะครับ เจ้าแจ้ แจ้ปืนกลนะครับ ตัวนี้ ไปรับมาพี่ชายนะครับ สุมเทพวังทองนะครับผม แต่ไม่ใช่น้องไม่ให้นะครับ ตัวนี้ นี่เป็นไก่รุ่นน้องนะครับ เมื่อวานนี้เอาไปเตะนะครับ เตะกับรุ่นน้องนะครับ เป็นน้องแจ้ปืนกลนี่แหละครับ เตะเมื่อวานนี้เป็นไก่นวมเลยนะครับผม โอ้โห ตีอยู่ตัวเดียวเลยครับผม พอเห็นแข้งพี่นะครับผม ตามเอาเลยครับผม เมื่อวานนี้ นอนไม่หลับเลยนะครับ เมื่อวานนี้ โหดมากนะครับ ตัวนี้แข้งโหดนะครับ ไล่ทุบอย่างเดียวนะครับ เชิงงูทุบเรียบร้อยเลยครับ ไม่ถึง 10 นาทีแน่นอนครับ ตัวนี้ เป็นพม่าง่อนนะครับ ผ่าก๋อยมานะครับ ตีเชิงได้นะครับ ตีก๋อยได้นะครับ ตัวนี้โหดมากเลยครับผม ผมดูเมื่อวานไม่ได้อัดคลิปนะครับผม เตะอันนึงนะครับ เมื่อวานนี้ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ แผลนี่มีแต่หูเลยนะครับ ไล่แถวแถวท้ายทอยขึ้นไปนะครับ ข้างหูขึ้นมาเลยครับ ถนัดซ้ายนะครับผม ตอนแรกว่าจะเอาคาร์ลอสนะครับผม เอาเป็นแจ้ปืนกลดีกว่าครับ แข้งโหดมากนะครับ เตะฝังแผลเลยนะครับ เตะซ้ายอย่างเดียวนะครับผม เป็นหยังกันเนาะ เอา บิวเข้าไป ตีแผลเดียวเลยนะครับผม มีแต่ข้างหูนะครับ ไล่ขึ้นมาหูเลยนะครับผม หูอย่างเดียวนะครับผม ถนัดซ้ายนะครับ ข้างขวาจับ ข้างขวาตีอย่างเดียวนะครับผม หัวล่างนี่เช็ด แม่นมากนะครับผม ตีหัวล่างนี่โห หัวกระจายนะครับ หัวปลิวเลยนะครับผม เช็ดหัวล่างนะครับ ไก่ใหม่อายุเท่ากันนี่โห เรียบร้อยนะครับ เมื่อวานนี้เป็นพม่าม้าล่อนะครับผม ขนาดเขาวิ่งนะครับ วิ่งประมาณ 10 นาทีแล้วมั้งครับ 5 นาที 10 นาที ไก่เขาแข้งโหดเหมือนกันนะครับ แต่เจ้าแจ้ยืนไหวนะครับ ไก่เขาแข็งเหมือนหินเลยนะครับ ผมเห็นเมื่อวานนี้จับตัวดู โห เหมือนไก่ลูกท้ายเลยนะครับ ยืนไปอันหนึ่งนะครับผมนึกว่าจะยืนไม่ได้นะครับ พี่เขาบอกถ้ายืนได้ในราคาเปลี่ยนนะครับเขาบอก ยังไม่เตะ1,500พี่เขาบอกงี้ครับผม พอเตะปุ๊บโอ้โหนอนไม่หลับเลยครับผมตามบอเลยครับไม่ได้ขายของเลยครับเมื่อวานนี้ <coughs> เบอร์แข้งหนักมากๆนะครับตัวนี้ครับ แจ้ปืนกลนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ ไม่กลับบ้านเลยนะครับชอบมากเลยครับตัวนี้ ถูกชะตากับ เจ้าแจ้ไงไม่รู้นะครับเนี่ย ตัวนี้ก็แจ้เหมือนกันนะครับ พอพันหลักก็แจ้นะครับผม สวยนะครับตัวนี้ครับ แผลมีนิดเดียวนะครับผม เนี่ยครับ แผลมีข้างคอนั่นเดียวครับไก่เขาเป็นพม่าล่อนะครับผม วิ่งขยายเตะนะครับผมมี ฉลาดมากนะครับตัวนี้ วันนี้ก็ จับมาถึงนะครับ จับกาดน้ำไปนิดนึงนะครับผม กาดน้ำนิดนึงครับ ลงกระเบื้องเรียบร้อยนะครับผม ข้างแผลมีแค่คอนะครับคอฝั่งเดียวนะครับ เขาลำโตมากนะครับนึกว่าจะยืนไม่อยู่นะครับผมตัวนี้โหสุดยอดเลยนอนไม่หลับแล้วเมื่อวานนี้ตามเอาแล้วไปคุมทั้งวันนะครับผม เขาบอก แต่ไม่ใช่น้องชายไม่ให้นะครับ ออกวันไหนเรียกด้วยนะครับซุ้มเทพวังทองบอกนะครับตัวนี้สุดยอดมากเลยครับ นี่มีแผลนิดเดียวนะครับผมตรงคอนะครับ หน้าไม่มีแผลเลยนะครับผม ขนาดไก่เขาเบอร์แข้งมากนะครับ แข้งหนักมากนะครับผม ได้กินแค่นี้นะครับผม อนาคตไปไกลแน่นอนครับตัวนี้ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับใครชื่นชอบ อีกไม่นานนะครับผม ได้เห็นแข้งแน่นอนครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม หล่อมากครับตัวนี้ ลอยดีนะครับผม แข้งขาใหญ่ รูปหล่อนะครับ แจ้ปืนกลนะครับ <coughs> ไงฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ นะครับผม สวัสดีครับ